หมวดวิชานี้เป็นหมวดวิชาศึกษาทั่วไปเหมือนเดิมนะครับเป็นวิชาเลือก แต่ขอบคุณที่คณะนิติศาสตร์นะครับได้เลือกให้นักศึกษานิติศาสตร์ได้มาเรียนวิชานี้ ฉลาดคิด ห้องเรียนไม่ต้องพูดถึงครับเรายังไม่ได้เรียนในห้องเรียน อาจารย์จะให้มาดูนะครับเนื้อหาก็ลองไปอ่านดูว่า มีอะไรบ้างแต่จะให้ดูว่าแผนการสอน15สัปดาห์เราเรียนอะไรบ้าง แป๊บหนึ่งนะโอเคครับนี่คือชั่วโมงแรกชี้แจงเกี่ยวกับเรียนข้อตกลงในการเรียนไอ้ตรงนี้รู้กันเก็บประวัติกิจกรรมในห้องเรียนเดี๋ยวคุยกันเรื่องกิจกรรม สอนเรื่องอะไรบ้างครับดูครับ ความคิดคืออะไรความหมายประเภท ระดับของความคิด นั่นคือสัปดาห์ที่2สัปดาห์หน้าอังคารหน้าเราจะเจอกัน สัปดาห์ที่3เราจะเรียนเรื่องเครื่องมือนะครับการตั้งคำถามทักษะการตั้งคำถามทักษะการจับประเด็นนะเทคนิคการคิดอย่างเป็นระบบเทคนิคการจำ ในช่วงที่อาจารย์เรียนกฎหมายอาจารย์ต้องมานั่งท่องนะครับมาตรา400มาตรา456การซื้อขายแลกเปลี่ยนนั้นเนี่ยไล่ไปเรื่อยนะครับต้องมานั่งท่องการซื้อขายแลกเปลี่ยนจะออกมาตราไหนต้องท่องมาตรานั้นและเวลาตอบคำถามนี่จะต้อง อ่านโจทย์เสร็จปุ๊บหลังจากนั้น ประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ความว่า เขียนไปปุ๊บ แล้วก็ไล่ทีละประเด็นเวลาตอบคำถามซึ่งเป็นอัตนัยนะครับช่วงเรียนที่รามคำแหงนี่ถ้าเป็นวิชาเลือก มันจะเป็นแบบปรนัย แต่ถ้าตอนขึ้นปี2ไปปี3ปี4มันจะเป็นแบบอัตนัยอย่างเดียว สัปดาห์ที่4จะสอนเรื่องการคิดเชิงวิเคราะห์ เรียนวิชานี้เดี๋ยวสนุก อาจารย์จะตั้งประเด็นขึ้นมา บางครั้งก็เอาประเด็นการเมืองไม่ใช่การเมืองประเด็นเกี่ยวกับโลกที่มันเกิดขึ้นอะโซเชียลที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เราก็มาวิเคราะห์กัน ทุกเรื่องนะครับอยากจะวิเคราะห์เรื่องอะไรเสนอมาความหมายลักษณะกระบวนการคิดวิเคราะห์หลังจากจบการคิดวิเคราะห์เสร็จเราจะมาเรียนการ critical thinking ก็คือการคิดเชิงวิพากษ์ การวิพากษ์ที่เรารู้จักกันก็คือการโต้วาที เราเรียกว่าโต้วาทีแต่จริงๆคือการวิพากษ์เราตั้งประเด็นมาเรื่องหนึ่งเช่นเราจะวิพากษ์กันว่าวันนี้วัคซีนตัวใดที่มีคุณภาพ 100% วัคซีนตัวใด ซึ่ง มีประสิทธิภาพดีที่สุด และเราจะมาวิพากษ์กันว่าซิโนแวควัคซีนของรัฐบาลเนี่ย ทำไมต้อง ซิโนแวค ฉีดมันน่าจะได้ผลหรือไม่ได้ผลเราจะมาวิพากษ์กันถามว่าใครวิพากษ์นักศึกษาละครับจะมาวิพากษ์ และเราพอวิพากษ์เสร็จได้อะไรมันจะได้เหตุผลใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมา และสิ่งนั้นเหตุผลนั้นนั่นแหละจะนำไปสู่การปรับปรุงเปลี่ยนแปลง นี่คือการวิพากษ์นี่คือการวิพากษ์กัน เราเรียกว่าเราเองก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่เราวิพากษ์ และจะฝึกการวิพากษ์กันและในห้องเราจะวิพากษ์กัน ต่อมาครับสัปดาห์ที่6เราจะเรียนอะไรครับเรียนการคิดเชิงบูรณาการ โอ้โหเรียนเยอะมาก จริงๆเรื่องพวกนี้มันอยู่ในสมองเราละแต่เราไม่เคยหยิบออกมาใช้และเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรการคิดเชิงวิพากษ์ก็คือบางทีเราคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องเดียว ถ้าการคิดเชิงวิพากษ์เราก็ต้องคิดหลายอย่าง และ เราอยู่ในสังคม วิธีการคิดของเราเราจะคิดเรื่องกฎหมายอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องรู้เรื่องการใช้ชีวิตเราต้องรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์เราต้องรู้เรื่องเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นต้องเอาหลายเรื่องมา รวมกันคิดหลายอย่างมาบูรณาการร่วมกัน ต่อมาครับสัปดาห์ที่7โอเคนั่นครับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดมาปัจจุบันนี้ต้องการมากเลย Creative Thinking การคิดเชิงสร้างสรรค์เราต้องการคนแบบนี้ต้องการความคิดแบบนี้ทุกหน่วยงานทุกสถานประกอบการต้องการคนที่เก่งในเรื่องของการคิดเชิงสร้างสรรค์ เราก็คิดได้ครับทุกวันนี้บางทีนั่งทำทำอะไรดีนะเข็มขัดเราอ่ะมันยาวเกินไปแล้วมันก็ห้อยตกลงมาทำไงครับเราก็เอากิ๊บหนีบอะครับมาหนีบอ้อนี่ความคิดสร้างสรรค์ละนะครับอันนึงละครับแล้วก็ทำต่อๆกันมาเราไม่รู้ว่าใครคนแรกที่ทำ ยังหาตัวไม่ได้ แต่หาตัวได้เนี่ยจะ หารางวัลให้ยกย่อง นะครับให้เป็นบิดาแห่งกิ๊บหนีบ ตั้งไปเลยบิดาแห่งกิ๊บหนีบก็ทำคนแรกไงหลังจากนั้นทุกคนทำตาม นี่คือความคิดสร้างสรรค์หรือ คิดไปคิดมามองไม้แขวนเสื้อเอาไม้แขวนเสื้อไปทำอะไรได้บ้าง ต้องนั่งคิดแล้วครับ บางครั้งมีความคิด สร้างสรรค์เนี่ยนักศึกษาอาจจะรวยก็ได้ อาจจะทำสินค้าขายก็ได้หรือจะทำเสื้อขาวๆสักตัวหนึ่ง มีเครื่องหมายตาชั่ง ตัวใหญ่ๆหน้าอกแล้วขายให้เพื่อนตัวละ90 บาท เฮ้ยชุดเรา70 กว่าคนขายตัวละ99 บาท กำไรตัวหนึ่งประมาณสัก30 บาทพอ20 บาทพอ กำไรตัวสัก20 บาท30 บาทก็กำไรละโอเคสร้างสรรค์รุ่นหนึ่งพอรุ่นน้องมาก็ขายให้รุ่นน้องอีก นี่ครับสร้างสรรค์ครับดีไหมดี หลังจากสัปดาห์ที่7เสร็จช่วงสัปดาห์ที่8นะครับสัปดาห์ที่8สอบกลางภาค นะครับข้อสอบออกเป็นแบบปรนัย เดี๋ยวอาจารย์จะดูว่าจะมีอัตนัยไหม ส่วนมากอาจารย์จะออกเป็นแบบปรนัยมากกว่าเพราะว่าถ้าออกแบบเป็นอัตนัยอาจารย์ต้องมานั่งอ่าน ต้องมานั่งอ่านถ้าสอบเป็นแบบออนไลน์มันจะดีเพราะว่านักศึกษาพิมพ์เอาอาจารย์ก็อ่านง่าย ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ สอบ paper ในคลาส เหนื่อยครับอ่านยากสัปดาห์ที่ 9 หลังจากนั้นเราเรียนการคิดเชิงสังเคราะห์ การคิดเชิงสังเคราะห์เป็นไงครับอาจารย์แตกต่างกับวิเคราะห์ยังไงเดี๋ยวจะรู้ วงการไหนใช้สังเคราะห์ครับวงการแพทย์วงการพยาบาลเพราะว่าต้องสังเคราะห์ พลาดไม่ได้ครับ ละเอียดทียิบเลย นะครับละเอียดทียิบเลยเพราะว่าการสังเคราะห์นี่จะละเอียดมากและเปอร์เซ็นต์ที่จะผิดนั้น <coughs> น้อยมาก ต่อไปครับสัปดาห์ที่ 10 <coughs> เราจะเรียนการแก้ปัญหาการคิดแก้ปัญหา ทุกอย่างเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นหรือเราเป็นทนายความมีปัญหาเกิดขึ้นเราจะแก้ปัญหายังไง อันนี้สำคัญบางคนแก้ปัญหาไม่ได้ยิงตัวตายเช้านี้ก็มีการยิงตัวตาย <coughs> อ่านข่าวมาเนี่ย ก็มีการยิงตัวตายทำไมต้องฆ่าตัวตาย แก้ปัญหาไม่ได้ไงครับตกงาน อกหักรักคุดแฟนทิ้ง ทำยังไงจะแก้ปัญหาได้ เราจะมีวิธีการแก้ปัญหามากมายอาจารย์จะสอน ทุกคนจะมีวิธีการแก้ปัญหา สัปดาห์ที่ 11 <coughs> เรียนเยอะจัง เราเรียนการคิดเชิงมโนทัศน์ นะครับ การทำงานของสมองการสร้างมโนทัศน์ ลักษณะการปฏิบัติหน้าที่ของสมองเราจะรู้ว่าสมองเราคิดยังไง นะครับ การใช้ใจคิด อันนี้สำคัญ เราจะเรียนกัน การคิดเชิงอนาคตนี่สำคัญครับสมองคิดถึงอนาคตเมื่อไหร่อย่างไร การคาดการณ์ในอนาคตเช่นเราจะคาดการณ์ว่าตอนนี้ <coughs> เรากำลังคิดเฮ้ยเราจะฉีดวัคซีนดีไหม เรียนทุกคนจะถามอาจารย์อาจารย์ฉีดไหม อาจารย์ เรียนวิชานี้เราจะได้คุยกันหลายเรื่อง อาจารย์ฉีดได้ไหมเอ้าตอนนี้ซิโนฟาร์มไฟเซอร์หรืออะไรกำลังจะเข้ามา ประมาณเดือนไหนล่าสุดเนี่ยอาจารย์เปิดดูข่าวก่อนที่จะ สอนพวกเราเนี่ย วัคซีน ที่บอกว่ามีคุณภาพกำลังจะเข้ามาเดือนไหนครับ เข้ามาเดือนตุลาคม นั่นแหละครับ ใครจะไม่ฉีดก็รอไปครับตุลาคม ก็ไปฉีดในช่วงนั้น เสียเงินหรือไม่เสียเงินก็ไม่รู้ ก็ประมาณเท่าไหร่ พันเท่าไหร่ครับ 1,500 1,800 ประมาณนี้แหละครับ 1,800 น่าจะประมาณ 1,800 ประมาณนี้ฉีด2เข็ม <coughs> สัปดาห์ที่ 13 ผ่อนคลายนะครับมันจะจบแล้วอะมันผ่อนคลายนะครับจิตอาสาอาจารย์จะมีจิตอาสาให้ไปทำ จะมีจิตอาสา แล้วก็มีการเชิญวิทยากรมา เบื้องต้นตั้งไว้ว่าโครงการอบรมความรู้เท่าทันสื่อ บางครั้งอาจารย์อาจจะบรรยายเองหรือจะเชิญวิทยากรมาถ้าหากว่าวิทยากรสามารถมาได้ณช่วงนั้น จะเชิญมานักศึกษาอยากจะฟังเรื่องอะไร อยากจะให้อาจารย์เชิญใครมาบอกเลยอาจารย์จะเชิญมาให้ นอกจากฟังอาจารย์เบื่อแล้ววะ นะครับเกือบ3 เดือน สัปดาห์ที่ 15 เราก็สรุป การเรียนการสอน เริ่มปลายภาคมาเนี่ยเราจะเริ่มผ่อนคลาย คะแนนมีอะไรบ้างครับคะแนนเข้าชั้นเรียน10คะแนน อาจารย์เช็คชื่อนะครับ10คะแนนใครที่ขาดก็มันจะให้หายไปทีละ1ขาด1ก็หาย1ขาด2ก็หาย2สอบกลางภาค20คะแนน นะครับเอกสารนี้อยู่ในกลุ่มที่อาจารย์ทำไว้20เวลาติดต่อก็ติดต่อในกลุ่มนะครับ แล้วก็ ในเพจนะครับไม่ต้องเข้ามาในเฟซนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับไปในเพจนะครับตอบในเพจให้ สอบกลางภาคอาจารย์ออกข้อสอบไม่เยอะครับออกข้อสอบ40ข้อนะครับ20คะแนนนะครับกลัวคนแย่งพูด40ข้อ20คะแนนง่ายๆกาอย่างเดียวครับอ่านละกาอย่างเดียว นะครับสอบปลายภาค30คะแนนออก60ข้อกาอย่างเดียวเหมือนกัน นะครับอาจารย์ไม่ซีเรียส เกี่ยวกับการวัดผลแบบนี้แต่อาจารย์ต้องการสอนให้นักศึกษารู้เข้าใจในห้องเรียนมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แต่เรื่องการสอบไม่เป็น ประเด็นมากสำหรับอาจารย์แต่อาจารย์ต้องทำส่งนะครับให้มันครบมาตรฐาน